เอาเลยเหรอ
เฮ้ยมันเอาแทงทอดทิมตากู
ไอ้เหี้ยใครโยนมาให้กูไม่รู้
เอ้ยเพิ่งตีกัน
โกงไอ้เหี้ยกี้โกงโกงโกงแล้วแทงทอดทิม
ไอ้ป๊อตเจอหน่อยเดี๋ยวอยากเห็นว่า
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนวงล้อเลย
ตาผม การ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 
ไอ้เล่เอาไปเอาคืนไปให้หมดไอ้เหี้ย
เอ้ ย
การมันเอาทอดทิมตาผม
มึงก็กดล่าออกดิเหี้ย
เอ้ ย เดี๋ยวก็หาว่ากูโกงไอ้เหี้ยเอาชุดไปเอาชุดไปยึดชุดไปเดี๋ยวหากูโกงอีก
เอาเพลงไปเปิดเอาเพลงไปเปิดเอาเพลงไปเปิด
เออเลย
เห็นหน่อยอยากเห็นอยาก
เออหิว
วุ่นวาย
เห็น
หิว
ชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เอา
หิวหิว
เห็นอยากเห็น
เอาเพลงไปเปิดเอาเพลงไปเปิด ไอ้แบงค์เอาเพลงไปเปิด
กูไม่รู้กล่องเสียงมันอยู่นู่นมึงเห็นไหม จะไปเปิดยังไง
แล้วอยู่ข้างบนเลย
พระเจ้าเพลงไปเปิด
เอ้ย
เร็ว
นี่มึง meta test จริงวะ
แล้วใครเอาทอสมาใส่ให้กูเอาออกไป
อันนี้มึง test จริงวะแต่มันดูวุ่นวายกว่าเหมือนไอ้นี่จริงเลยวะ
กูอยากจะเปิดเล่นเลยเหี้ย
นี่ยังไม่เริ่ม มึงเอามันไปเก็บดิไอ้เหี้ยที่ถือทอสอ่ะ
มึงเห็นลาวาไหมไอ้เหี้ยมึงโยนใส่ลาวาก็จบแล้ว
เออ
เออ
ไม่เอาทรัพยาแม่ทีนั้นอยากได้นะอีกที่เรียกอยู่ไหนวะดู
ไม่มึงก็ให้ก๊อตเสกใหม่ดิ อันนี้มันเป็นการ test ไง
ไอ้เหี้ยโยนทิ้งไงวะ
โยนกด
กูเอามาตั้งครึ่ง
Control Q
stack
ไอ้แบงค์ตายแล้ว
โยน
ใครไปตายวะ
มึงจะโยนทิ้งด้วยตัวเองทำไมล่ะ ไอ้ยิ้มหาย
นี่ก่อนมานี่ก่อนมาหมุนมาหมุนมาหมุน กูจะหมุน
ปั่นจิ้งหรีดเหรอ
หมุนอ่ะเนี่ยหมุน
หมุนว่าใครเจอใครดูป่ะล่ะจะดูป่ะล่ะ
ได้เนี่ยหมุน
เฮ้ยมึงเอา
แบงค์หมุนเนี่ย หมุน
หมุนอยู่เดี๋ย
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุน
หมุน
มาแล้วมาแล้วประธานมาแล้ว
เอาหมุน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 
มึงไอ้นี่เลยมึง
กูลอง
ออกไปจาก
ไอ้นี่เลย
ใช้ได้ไหม
ตู้ก่อนออกไปจากตู้ก่อน นั่นรีบอีกไอ้เหี้ยนี้
เฮ้ยบริปาไปไหนเนี่ย
เอากูลองใช้ไง
เอาครับเริ่มได้ครับเข้าประตูไปครับออกจากสนามถือว่าแพ้แล้วครับ
Round one, fight.
ได้ครับ
ใส่กันเลยเหี้ยเลย
เอ้ยปลาแป้งว่ะ
ปาแป้งปาแป้ง
ไอสัตว์แล้วติดสโลว์อีกไอ้เหี้ยเอ้ย
เปิดเพลงหน่อยครับเปิดเพลงหน่อย
เอา
เปิดเลยครับ
นัดปลาลงพื้นนัดปลาลงพื้นนัดปลาลงพื้นโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยดูคนดูไอ้สัส
โอ้ย
เอาเหรอเอาเหรอ
เฮ้ยติดเป็นเดียวติดแจ็ค
เอาเหรอ เอาเหรอ
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยเล่ตายเล่ตาย
เรียบร้อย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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ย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 
หลุดแล้วหลุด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 
มึงก็อยู่แต่โซนนี้
ออกสนามนี่คือ
เอาดิเอาดิเฮ้ยมึงจะกลัวมันดิ
ไม่ไปโซนอื่นไหน
ไปโซนนู้นแล้วอะ
เฮ้ย
เปลี่ยนโซนกันเลยแล้ว
ว่าต้องทำกระจกแล้วเนี่ยกระจกแล้วพบมอง
เออว่ะต้องทำคุมดู
เรียกว่าโอเคไง
เรียบร้อยตาย
แตก แตกนะครับวันนี้
กูติดโคตรนานอะไอ้ชา
ยาเมเตคุนาไซ ยูฮู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คู่ต่อไปคู่ต่อไป
ไปครับเริ่มได้ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
โอ้ยบล็อกอะไรเต็มไปหมดเลย
อย่าเพิ่งเลยอ่ะไปเลย
เฮ้ยเอฟยังไม่เข้าเลย
ไอ้แบงค์กลับก่อนไอ้แบงค์กลับก่อนแบงค์กลับก่อนเอ็มไม่เข้าเลยดิ
โอ้ โอ
โอ้เพื่อนขัน
้
อ๋อหัว creeper กูนึกว่าอะไร
เอาครับไปเริ่ม
Round two, fight.
เฮ้ยสเกลจากไหนวะน่ะเคลียร์สเกลดิ
มึงเคลียร์สเกลดิ
monster ในด่านเย้
แอบมันแอบ ต้องตากัน เอาว่ะ
อยู่ไหนวะ
ยังไงจังหวะนี้ยังไงยังไงตัวมันดำตัวมันดำตัวมันดำจังหวะนี้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงมาใส่ร่างมาตีกันนี่ดิ
นอนนี่ไง
อ๋อเป็นดีก่อนแล้ว
เอฟสู้มันเอฟสู้มัน เอฟมาโดนตัวเองทุกดอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยปาดพื้น
เอฟดูเอฟฉลาดเอฟฉลาด
เฮ้ยขี้โกง
นี่เวลานี่เวลานี่เวลาเออเออ
เอ้ยนี่ไง นี่ไงไอ้เหี้ยคาถา
เออเออ
เรามันจะตกตายนะเฮีย
โกงเหรอขี้โกงเหรอ เฮ้ยขี้โกงเลยมึงขี้โกงขี้โกง
เฮ้ยกินกิน
คนเหลี่ยมเลยเหี้ย
โกงเหรอไอ้สัตว์ขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอไอ้สัตว์
เอฟมึงระวังนะ
ระวังกระเด้งลงลาวานะ
นี่โคตรยากเลย
เอ้ย
เออ
เอ้ยเอ้ย
ตายตกตาย
นี่อะไรอ่ะไอ้แบงค์ยึดเลย
เรียบร้อย
เอ้ย
จังหวะนี้พี่เอฟอยู่ไหน ไอ้แฟดกูอยู่ไหนเฮ้ยไอ้แฟดมึงถืออะไรที่มืออ่ะ
เล่ไปอยู่ แล้ววะลาวาปะ เล่ไปอยู่
ลาวา
หนู
หิน เล่ไปอยู่หิน
เฮ้ยกรรมการค้นตัวได้ครับ
พี่ ไปโดนเก็บมาเนี่ย
ฮะ
กรรมการค้นตัวได้ครับ
ถืออะไรเนี่ย
มันถือลูกธนูมาจากไหนไม่รู้
บอกว่าไปวิ่งชนมาไอเวนี่มึงก็
กรรมการ
เล่อยู่ฝั่งหิน
ขอค้นตัวหน่อยครับ
ของโคตรเล่ของโคตร
ขอ ค้นตัวคนหน่อยครับ
ขอของหน่อยครับ
ดูนะครับดูเลย
มึงดึงไปเลยก๊อตอี
ไอ้แฝดมึงนี่ไปช่วยเพื่อนแฝดเลย
ไอ้เหี้ย
เอามาครับปลามาครับเอาลูกบอลมาครับ
มึงก็อยู่ฝั่งโน้นไอ้สัตว์
กูก็นึก
งัดทางงัดนะครับ
มึงอะอยู่นี่
อ๋อเหรอ
พูดโคตรมั่นใจเลยเนี่ย
นี่
มั่วนี่หว่า
ไอ้กูยังไม่ได้ของเลย
ได้แล้วตัด
ยัง
รอบที่3ระหว่าง
เก็บดิ
ยังไม่ได้ของเลย
กับเล่
ให้แล้วให้ไปแล้ว
ไม่ได้
ชุดหนึ่ง
ใครเก็บไปเปล่า
<laughs> เออใครเก็บไป
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
อ้าวมั่วนะไอคู่นี้ปัญหาเยอะนะ
อ๋อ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 
เอาพี่เลี้ยงดูแลหน่อยครับพี่เลี้ยง
เอ้ยเอ้ยโจมตีระยะไกลเหรอ
เอ้ ย
ไอ้นั่นก็เหลี่ยมไอ้นี่ก็เหลี่ยม
Round three.
มือ
เอาติดติดติด
อ่ะแล้วมุมเดียวกันเลยมุมเดิมเลย
แล้วมันเล่นเหี้ยในป่าอะไรสัตว์
ติดติดติด
จังหวะนี้ไอ้เล่โดนทุกดอกไอ้เล่โดนทุกดอก
ติด
จะออกมาแล้ว
กดชิปเลยกดชิป จะไม่เจ็บ กดชิปเว้ยเดิน
จะเดิน มึงก็นิ่งเกินไอ้เหี้ย
ไอเล่แม่งวิ่งยิงไม่โดนไอเอฟอยู่เฉยๆไม่โดนเล่เลย เล่โดนทุกดอก เอาเรียบร้อยป่ะน่ะ
ติด F ติด F ติด F ติด เอลมุมเอลมุม
เอฟใช้สูตรเอฟใช้สูตร
อ๋อ
เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยมันเอาไก่มาจากไหนอะ
โอ้ตัวนี้เหลี่ยม
ไก่ไก่
มึงเราปรับแพ้แน่เวน
เยอะแยะไว้เหี้ย
เออมึงก็ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่ที่กูให้เมื่อกี้ไงที่ให้มันกินอ่ะ
บอกแล้วคนตัวนะครับกรรมการ
ลูกเดียวไอ้เหี้ย
โดน
เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงเอฟต้องใส่เอฟต้องใส่ระยะใกล้แล้วจังหวะนี้ ไอเล่มันโดน damage เยอะกว่ามึงกินไก่ไปแล้วมึงอย่ากลัว มึงกิน
เอ้าไอ้เหี้ยกินไก่
เหยียบลาวา
เรียบร้อย
ตาย
ธนวัฒน์ตาย
เหี้ยเลย
โอ้ขนาดกินไก่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ผมไม่ได้สารภาพ
คนดูตกเวทีตาย
ผมก็พกไก่ไปครับ
ตัวนี้พกไก่
ไอ้เหี้ย
แล้วใช้มือเปล่าตีได้ปะถ้าเกิดมันหมดอ่ะ
จับเวลา2 นาทีครับโดนที่อะไรเนี่ย
อ้าวไอ้เอฟยิงกูเหี้ย
เริ่มยังเนี่ยเริ่มยัง
มียันเนี่ย
มีครบแล้ว 3ชุดไง
โอ้ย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 
สัตว์ดิ คนดูแม่งสนยิบหายเลย
เอายัง
เริ่มครับเริ่มครับเริ่ม
Final round, fight!
เองไอ้เล่เปิดเพลงไอ้เหี้ย
ไงก่อนไปเปิดข้างบนน่ะ ก้อยเก็บแผ่นเพลงมา
ต้องเกี่ยวกับเพลงเหรอมันมีเพลงไหมเนี่ย
โอ้เอฟตายโดนเหี้ย
เพลงไหมเพลงอะไรอ่ะกูไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเอาไว้ยังวะ
อวัยวะ
สีอะไรวะ
เอาไว้จังวะ ว่าบัตรรัวๆกู
เชีย ไอ้แบงค์เชียไอ้นัท
บัตรรัวๆกู
คนดูต่อยกันแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
ไอ้
ไม่เอาเพลงไม่เอาเพลง
นัท เชียไอ้นัท เชียนัท
กระโดดเว้ย
เชียนัท ยิงโว้ย
เฮ้
อยากลุงแบงค์เปล่าลุงแบงค์อยากว่า
ย บอกว่าเปล่า
กูรู้ฟรีสัตว์
เหี้ย คนเดียวเหรอ เกิดมาไว
เพลงสีอะไรเพลงสีอะไร
มึงดู ดูเกมด้วยไอ้เหี้ย
เพลงสีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
มึงเหี้ยอะไร
เพลงสีอะไรเอฟเพลงสีอะไร
เย็บเมียกู ส้มส้ม ส้มนั้นข้างล่างนะไม่ใช่ส้มแบนๆนะ
ตัวล่างตรงไหนวะ
ส้ม เอาไปตอนนี้เลยแบบ แค่การต่อสู้ผมก็ทำนะครับโอ้ย
โอ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
พูดแล้วว่า แบงค์และนัทเสมอนะครับเจ้าของ ลูกชายของว่าง
เอาครับจังหวะนี้ปาดมาอยู่ใกล้กันเสาเม็ดเดียวครับ
เออใส่กัน
เริ่มมาที่เลยนะครับ
ตรงนี้ ที่ว่าแบงค์โดน damage หนักมากครับตอนนี้ แบงค์อาจจะร่วงได้
ไม่นะไม่นะ
ภาคเหนือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ภาคเหนือเพื่อ
แต่แบงค์โดนเยอะครับแบงค์โดนเยอะฮะ
โอ้ย
ไม่นะ
เม็ดเลย
<laughs>
อ้าว
อุ้ย
กูไม่มีสมาธิเลยไอเพลงส้นตีนเนี่ย
เหลือคนละทีเหี้ย
เฮ้ยผมรักภาคเฮียต่อยกันเนี่ย
แบงค์เหลือเท่าไหร่วะน่ะ
โอ้
เหลือทีเดียวนั่นแหละ
ตายคู่เลยชัด
เออ ลาก่อนทุกคน
เหลือทีเดียวเมื่อกี้
ดับเบิลคิว
อ้าวไม่กูไม่ตายเลย
เฮียเราแม่งสูสีว่ะเราไม่เหมือนไอ้พวกขี้โกง
อ่ะ
ไอ้พวกขี้โกง
เออ โกงที่อะไรไก่ตัวเดียว
กูไม่ได้บอกมึง
โอ้โหกัดเดียวเหี้ยเพิ่มเลือดตั้งหลายที่
แม่งยังไม่ได้กินเลือดเลยยังไม่ได้กินไก่เลย
ไม่ได้คิด
ที่เรียกอะไร
<laughs> กินเลือดเลยเหรอ
หายเขาก็เล่นแค่เทสไม่ได้เล่นจริงซะด้วย
เอ้ามึงมาดิมึงมาดิ
แล้วธนูที่อยากเห็นธนูว่ะ
กูอินเว้ย
อ๋อธนู
ธนูเหรอ
เออธนูดิธนูดิธนูดิ
รอบแรกใครตี